มา เมี่ยงบักโก มันบ่แม่นนาบักโกก็มีบักโก
หน้ามันอยู่มันสิสุกบ่แห้งแล้ว
หน้าบักโกล่ะ
เอาบ่โอ้
บักโกมันสุกยามนี้
บักโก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 
สิไปหน้าใดเดี๋ยวนี้
ใหญ่โพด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 ควายมักม่วงมักแตงอ่าผู้ห่อเครื่องเคียง
โก นี่มีใบพร้อม โกเตรียมหั่น
เห็นใบบักฮุงก็อย่าตกใจนี่แหละ นี่คือต้องใบบักฮุง
สูตรมัน
โลด
เออ นี่นี่คือเมียง
มันต้องไป
อันนี้น้ำปลาแดก น้ำ
เอามัน
ชูรสชูรสสามห่อ
นัว
พอสี่คำ
อ้าวลองมากินอ้าวอันนี้ผู้หั่น
เตรียมเครื่องเตรียมไว้แต่
ผู้หั่น
ออกมาแต่ครึ่งมือผมเตรียมเครื่อง เตรียมหั่นมะโก แนวเพิ่นอยากหน่วยใหญ่กินบ่ได้ดอกมันสิสุกเดี๋ยวสิกินลองมึงอยู่ดอกนี่
เออ
มันสิหวานได้ไหม
มีเม็ดพร้อมเด้อโกโอ้มีเม็ดนี่เด้เม็ดบักโก
ไหน เออเก็บไว้ปลูก
มันสิเป็น
อื้อหือ
หายาก
สร้างเว้าปลูกได้
ใช้เพิ่น
นี่
ตอนขายให้อยู่
นี่สิเป็นเม็ด
ผู้ใดตอนมะโกได้เอามาขายให้เด้อ
เม็ดมันคือบักจากนี่แหละเม็ดใสๆนี่เขากินยามมันสุกนี่
โอ้มันสุกเนาะ
ยามมันสุก
ว้าวทำงานแล้ว
อืม
อืม
นี่เด้หน่วยสุก
เบิ่งเบิ่งเนื้อมะโกอีเด้
นี่บักหน่วยสุก
มีคนถามหลายคน
นี่หน่วยสุก
มันเป็นจั่งใดบักโก ก็เป็นจั่งซี้แหละหิเด้เป็น
นี่หน่วยสุก
บ่จักว่าตะกูบ่เดี๋ยวนี้นะ
หน่วย นี่เด้หิเด้
นี่
ต้นไม้ประดับนี่
เบิ่งแหน่เดี๋ยวเพิ่นกินเครื่อง
นี่เม็ด
อย่า
เคียงเพิ่น
มันกินมันหวาน
มาทายอ้าเอาเด้
บ่บ่บ่นี่ล่ะ
<laughs> จะมาถ่ายอ่าไว้เบาแห้งครับโคตร <laughs> นี่หน่วยสุก
กูละเงิด อ่าหน่วยสุก
อืม
นี่นี่
สมุนไพรไทย
นี่บักโก
ร่วมเครื่องขนาด
ลูกตะโก คนไทยเขาจะเอิ้นตะโก
คุณน่ะเล็กหน่อยจะตื่นห้องออกออกอยู่ข้างนอก
บ่บ่ปลาแดกนะ
อืม
เอ้า
ทำไมทำไมใส่เอ้า
แซ่บอยู่บ่ปลาแดกโอเคอยู่บ่ซื้อใหม่
อือหือ
อืมของห้างพู้นปลาแดกห้างเลยเนี่ยบ่เห็นบ่ซื้อเป็นแพ็คนะ
<laughs> อืม อืม
สิว่าธรรมดาที่ไหนกินปลาแดกห้างพี่น้อง
อืม ของแท้อีหลี
<laughs> อ่ะ
จัดเตรียมต่อ
เอ้
แล้วเดี๋ยวหั่น
ย
นี่หั่นเรียบร้อย เดี๋ยวสิกินที่แบบ
อ่ะ
ยี่ห้อ
กิน
นี่ใบบักฮุ่งอันดับแรกนี่ข่าเด้อข่าบักโกใส่เครื่องหน่วยไปโลดผู้ใดมักฝากก็ใส่หลายข่าตะไคร้มีตะไคร้มี
มะเขือเทศน่ะบ่เกี่ยวแม่นบ่
บักเขือบักเขียวบักขาวบักเขียวอยากใส่ก็ลองมึงโลดบักแข้งบักแข้งบักเขือพวงบัก
มะเขือเทศบ่เกี่ยวนะ
บักแข้งบักแข้งบักเขือพวง
โธ่แล้วก็เอามาวาง
อืม มะเขือขืนพูดน่ะมะเขือเหลืองเหรอมะเขือขืน
เออ มะเขือหืน
มะเขือหืนมะเขือหืนหอมแดง
มะเขือหืน บ้านเราเอิ้นมะเขือหืนเนาะ
หอมแดง
อืม
บักพริกเข้าไปพริกเขียวพริกแดงนำลงไปคำหนึ่งนี่คำหนึ่ง
พริก เครื่องเคียงเครื่องเคียง
เครื่องเคียงคำหนึ่งแนว
ก็ยังว่าใบบักหุ่งอย่าตื่นเพราะว่ามันเป็น
อืม แนวแสะ
วิธีเขาพากินจั่งซี้
นี่น้ำปลาแดกนัวๆมื้อนั้นเมามันละ
อ่า
แพ็คใหญ่หนึ่งมากินยำกูมามา
อืม แซ่บหลาย
อืม
เขาก็อยากรู้เนาะว่า เอ๊ะ มันกับใบบักหุ่งมันสิกินเป็นจั่งใดน้อก็อยากให้ลองเด้อเฮ้ย
อืม งาม
อยากให้ลอง
มาลอง
นี่นี่ผู้นี้บ่เคยกินสิบอกให้บ่เคยกิน
เราเป็นเคยต้องมีซึ่งเลยกินอยู่บ้านไม่ได้ตำกินตำมะโกกินซื่อ
บ่ บ่ตำอยู่บ้านบ่ตำ บ่ตำให้เสียมือ ให้เมื่อยมือ บ่ตำ บ่ตำ
อืม
ใบบักหุ่งนี่ ส่ำเนี่ย กินโลด มีแต่สมุนไพร น้ำปลาแดกเด้อ
บ่ฝาดเด้อ เบิ่งคือสิฝาดบ่ฝาด
บ่ฝาด
มันเข้ากันสะอึกเด้อบัด
ทำไม คือสิสะอึกสะอื้น
กลืนนำบ่ทันเฟื่อนคอต้องหาน้ำรองจักเป๊กคำสองคำสองอืม
อา ก็ยังว่าแหละ เว้า เว้าแล้วก็เว้าอีกคนก็สิสงสัยป๊า
อืม อืม
กินฮอดใบบักหุ่ง บ่ต้องสงสัยดอก
มักเผ็ดก็ใส่หลาย
อา นี่แหละ
หอมแดงนำเข้าไปของเกลือมันแก่กันตัวมันตัดกับบักโกมันฝาดมันตัดกัน
อืม ผู้ใดคนมุกน่ะรู้ดีเบิดล่ะ ใบบักหุ่งกินจั่งใดอะ แถวนั้นเขารู้เบิด
เออ
อา
มันสดเอาก็สดเอาได้นะ
บักโกก็หายากคือหยังนี่ เอามาจากโคราชพู้นน่ะ บ่แม่นธรรมดาตั่ว บักโกโคราช
ครับครับ
อืม
เยี่ยม
เยี่ยม
ครับมามาครับมากินกัน